ค่ะ วันนี้จะมาแนะนำภาพยนตร์นะคะ เรื่อง Flow เป็นหนังปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะ อ่า Flow เนี่ย เป็นคำภาษาอังกฤษก็คือ F L O W ที่หมายถึงไหล การไหล น้ำไหลอะไรแบบนี้ค่ะ อ่า ชื่อไทยที่ตั้งก็คือมีเหมียวมีกัน วันน้ำท่วมโลกอะไรประมาณนี้นะคะ อ่า หนังเรื่องนี้เป็นหนังที่น่าสนใจตั้งแต่ที่มานะ เป็นหนังที่ผู้สร้างเป็นชาวรัสเซียนะคะ เป็นประเทศเล็กๆ เอ่อ เคยอยู่ภายใต้การปกครองของสหภาพโซเวียตเนาะ จริงๆประวัติศาสตร์รัสเซียเองก็น่าสนใจมาก มีประวัติศาสตร์อันยาวนาน อยู่ติดกับสวีเดนนะคะ เป็นประเทศที่มีประชากรประมาณ สองล้านคนแค่นั้นเอง ก็คือเป็นประเทศที่เล็กมาก แล้วก็เพิ่งได้เอกราชจริงๆในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด งั้นแค่คนที่สร้างหนังเรื่องนี้ก็น่าสนใจแล้ว หนังเรื่องนี้เป็นการ์ตูนนะคะ เป็นแอนิเมชัน อ่า ดิฉันให้คะแนน สิบเต็มสิบ เลยนะคะ อันดับแรกเนี่ย เรื่องภาพวาด เวลาเราพูดถึงแอนิเมชันเนาะ ถ้าเป็นสายคนชอบดูการ์ตูนแบบดิฉันเนี่ย แล้วก็ชอบวาดรูปเนี่ยค่ะ ภาพวาดในการ์ตูนเรื่องนี้ทุกช็อตทุกซีน ละเมียดละไม งดงาม สื่อบางเรื่อง มีสัญญาบางอย่างที่น่าสนใจ แล้วก็ดูออกว่าทีมที่วาดเนี่ยตั้งใจมาก ทุกฉาก ทุกฉากต่างก็แฝงไว้ด้วยนัยยะบางอย่าง ไม่ว่าจะเป็นฉากของเหล่าสัตว์ทั้งหลาย หรือว่าฉากของ อ่าตึกราม ปราสาท อาคาร หรือว่าพื้นที่ที่น่าจะเคยเป็นที่อยู่อาศัยของมนุษย์ ซึ่งทั้งเรื่องนี้ไม่มีมนุษย์เลยนะคะ ตัวเอกเนี่ยคือน้องแมวตัวหนึ่งนะคะ ชื่ออะไรก็ไม่รู้ แต่ว่าคนวาดเนี่ยเก่งมากในฐานะคนเลี้ยงแมวแล้วก็รักแมวอย่างดิฉันนะคะ การ์ตูนเรื่องนี้ไม่มีคำพูดแม้แต่คำเดียว เพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องกังวลว่าจะต้องอ่านซับไตเติลหรือต้องฟังภาษาอังกฤษอะไรกันนะคะ ทั้งหมดสื่อคำพูดผ่านกริยาอาการอากัปกิริยาของสัตว์ทั้งหลายที่เป็นตัวเอกในเรื่องนี้ อย่างเช่น ตัวเอกของเรื่องคือน้องแมว ในฐานะคนเลี้ยงแมว แล้วก็คนรักแมวแบบฉันนะคะ ท่าทางที่แมวตัวนี้แสดงออก เรารู้ได้จากท่าทางเขาเลยว่าเขารู้สึกยังไงโดยไม่ต้องมีคำพูด นอกจากน้องแมวเนี่ย ก็ยังมีน้องหมาลาบราดอร์อีกตัวนะคะ แล้วก็มีอ่า น้องหนูมะพร้าวนะคะ น้องหนูมะพร้าว น่ารักมากคาปิบาร่า แล้วก็มีน้องลิงตัวหนึ่ง แล้วก็มีน้องนก สัตว์แต่ละตัวใน หนังแอนิเมชันเรื่องนี้ก็ สื่อสารผ่านกริยาท่าทางของตัวเองอย่าง อย่างให้เราตีความไม่ยาก แต่มากไปกว่าภาพวาดสวยงาม การสื่อสารผ่านท่าทางสัตว์ที่ ทำให้คนดูมีอารมณ์คล้อยตาม การเรียงร้อยเส้นเรื่อง อย่างงดงามแล้ว อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากที่ทำให้ให้สิบเต็มสิบ ของแอนิเมชันเรื่องนี้ก็คือ หัวใจของเรื่อง หนังอาจจะ เหมือนเป็นการเอาชีวิตรอดของเราสรรพสัตว์จาก สถานการณ์น้ำท่วมโลกนะ แต่จริงๆมันคือ การปรัชญาของการ มีชีวิตอยู่ ว่า ความหมายของการมีชีวิต คืออะไร รวมทั้งความหมายของการ เสียชีวิตการจากไป จากโลกนี้การเดินทางไกลไปสู่ อีกโลกหนึ่ง ความหมายของมันคืออะไร งั้นเอาเป็นสัตว์น่าสนใจนะครับ ชีวิตของแมวเป็นปรัชญาของการ มีชีวิต ความหมายของการมีชีวิตคืออะไร